พัฒนาการดี วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม โรงเรียนอนุบาลวริศาเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีนางสาริสาภูลนวลเป็นผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการ นายวิทยาภูลนวลเป็นผู้จัดการ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขอขยายชั้นเรียนระดับประถมศึกษา ปัจจุบันเปิดสอนระดับเตรียมอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลวริศาได้ใช้สื่อการเรียนการสอนของสถาบันวิจัยการเรียนรู้ ซึ่งเป็นสถาบันที่มุ่งพัฒนาสื่อระดับปฐมวัย ในรูปแบบกิจกรรมบูรณาการ มีการสัมมนาวิชาการ หลักสูตร ฝึกอบรมต่างๆ ให้กับโรงเรียน ในโครงการพัฒนาสถานศึกษาสู่มาตรฐานสากล ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนอนุบาลวริศาจัดกิจกรรมตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการสำหรับหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมประจำวันในระดับปฐมวัย อาทิเช่น การอ่านและการฝึกเขียน เรียนเสริมวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์
นโยบายจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลวริศา
กิจกรรมเตรียมลูกเสือสำรอง ตั้งแต่อนุบาล สอง จนถึงอนุบาล สาม
จัดการเรียนการสอนโปรแกรมพิเศษ ดับเบิลยู อี พี และหลักสูตรทั่วไป โดยใช้หลักสูตรภาษาอังกฤษ Able โปรแกรม จากประเทศมาเลเซีย สอนโดยครูชาวต่างชาติ
สอนเสริมวิชาคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง การจัดการเรียนการสอน ดนตรีเมโลเดียน กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย
และเรียนเสริมจินตคณิตตั้งแต่ชั้นอนุบาล สาม จนถึงประถมศึกษาปีที่ หก
โรงเรียนอนุบาลวริศามีห้องเรียนปรับอากาศเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน ความสำเร็จของโรงเรียนอนุบาลวริศาคือคุณภาพของนักเรียนตามอัตลักษณ์ที่สำคัญคือ แต่งกายดี มีความซื่อสัตย์ มัธยัสถ์อดออม วริศา อบอุ่นเหมือนบ้าน ดูแลลูกหลานด้วยใจ